อ่า ตอนนี้ปีกผีเสื้อพี่นะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ปีกผีเสื้อ Throttle position ตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะเป็นโวลต์ ปึ๊บ ตอนนี้ปีกผีเสื้อไม่ได้เปิด มันควรจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับพี่
อ่า มันก็จะควรประมาณศูนย์กว่าโวลต์หรือหนึ่งโวลต์กว่าๆ
อ่า
อ่า พอเวลาเราเปิดปีกผีเสื้อเปิดคันเร่งปุ๊บ มันก็จะไปเปิดปีกผีเสื้อ มันก็จะขึ้นเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ บิดหมดก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่ตัวนี้ดันดันขึ้นเป็น
อ่าซึ่งตอนเนี้ย อ่า เป็นแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วในขณะที่ยังไม่เปิด ยังไม่ได้เปิดคันเร่งเลย
อ่า
โวลต์มา สี่จุดห้า
อ่า
อ่า มันก็ทำให้ว่า มันก็จะเหมือนกับว่าพอเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บ เหมือนกับเราเปิดคันเร่งไว้
ครับพี่
โดยที่จริงๆเราไม่ได้เปิด
อ่า
อ่า แต่ว่าโวลต์มันไปบอกกล่องว่าเราเปิดคันเร่งอยู่ มันก็เลยจ่ายน้ำมัน เยอะกว่าเดิม อ่า ซึ่งตอนนี้มีสองทางก็คือ แกะมาล้างเช็คดู ถ้าหายก็ใช้ไป แต่ถ้าวิธีการล้าง แกะมาล้าง แกะมาเช็ค แกะมาล้างเนี่ย คือบอกไม่ได้ ฟันธงไม่ได้ว่ามันจะหายไปตลอดเลย ถ้าใช้ไปแล้วมันยังไม่พังก็ใช้ไป แต่ถ้าใช้ไปแล้วมีอาการเหมือนเดิมอีก รอบหน้าก็ควร หาเปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่า อ่า เพราะว่าการซ่อมมันไม่ได้หมายความว่าแล้วมันมันบอกไม่ได้ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน แต่ซ่อมแล้วหาย
เข้าใจพี่
อ่า ใช่ แต่พอเราถอดอันนี้ปุ๊บ เชี่ยร้อน อ่า เชี่ยร้อน อ่าปุ๊บ อ่า เนี่ยพี่มาดู พอถอดปุ๊บ เท่ากับว่ามันอ่านค่าไม่ได้ มันจะกลายเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
ครับพี่
อ่า เราต้องทำให้มันกลับไปเป็น standard เหมือนเดิม
ครับพี่
ก็คือวิธีการก็คือเราก็ต้องไปถอดไอ้ตัวนั้น มาล้างให้พี่ก่อน เพราะตอนนี้เราไม่มีเปลี่ยน
ได้พี่
หลังจากเราไปล้างแล้วมาลุ้นกัน เอาเก้าอี้แดงมาก่อน
มองไม่เห็น เขาถ่ายจากตรงนี้นะ
ฮัลโหลเพื่อน อยู่โรงเรียนอยู่ร้านเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
นอนมองไม่เห็น
จะถึงแล้วกล่องที่
ไม่เห็นมาถ่ายออก
มันเดินเบาไม่ได้ ขับได้ มันเดินเบาไม่ได้
เราจะดูแค่ position sensor ว่ามันกลับมาปกติหรือยัง
เฮ้ยมันรอบคือจากปกติรอบพันเลยนะ
อ่ะตอนนี้นี่เราเสียบนี่แล้ว เห็นไหมเราล้างเสียบไปเรียบร้อยตอนนี้ เราจะเปิดคันเร่ง อ่า เปิดคันเร่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า กลับมาปกติ เรียบร้อยเดี๋ยวลองสตาร์ทดู นะคันคันนี้ก็กลับบ้านไปเรียบร้อยเรื่องเรื่องก็คือเมื่อเมื่อวานเมื่อวานเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ อ่า ลูกค้าเขาโทรมาคันนี้โทรมาบอกว่ารอบเขาไม่ลง อยู่ดีๆรอบเครื่องเขาไม่ลงพันหกพันเจ็ดพันแปดอยู่แบบนั้นไม่ลงเลย เราก็เลยทำการ คุย สอบถาม ที่มาที่ไป เราก็เลยวิเคราะห์ได้ว่าอ่า ต้องเป็นอะไรสักอย่างในสามตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเครื่องตัว idle control ตัวคุมรอบแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อ แล้วพอสักผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่ง เขาโทรกลับมาบอกว่าตอนเนี้ย เวลาเปิดคันเร่งรอบไม่ลงแล้วเวลาเปิดคันเร่ง รอบมีวูบวูบวอดวอด เราก็เลย โป๊ะขึ้นมาว่า น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ปีกผีเสื้อมากกว่า เราก็เลยแนะนำวิธีแก้ไขให้เขาไปเบื้องต้น อ่า แต่วิธีแนะนำแบบไหนไม่บอกไม่บอกไม่บอกเราก็เลยให้เขาขี่กลับมา ก็ขี่ได้กลับมาปกติเลยอ่าพอเราแนะนำวิธีไปวิธีแก้ไขเบื้องต้นกลับไปก็คือขี่ได้กลับมาปกติก็คือวันนี้ก็เลยขี่มาให้เราทำการแก้ไขซ่อมแซมเราก็เลยทำการ อ่าเช็คค่าปีกผีเสื้อแล้วเลยถอดล้างดูปรากฏว่าน้ำมันเข้าปีกผีเสื้อในในตัวเซ็นเซอร์น้ำมันเข้า เราก็เลยทำการล้างให้ก็หายไปปรากฏว่าล้างแล้วหายเพราะว่าดูจากแผงวงจรข้างในแล้วมันไม่มีรอยถลอกเสียหาย เห็นแค่น้ำเข้าก็เลยล้างเช็ดอะไรให้เรียบร้อยประกอบกลับไปเช็คค่าก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยกลับบ้านไป ได้ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ ก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะวัยรุ่น